สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการบุ๊คต้องแชร์ พี่มินจะมาแนะนำพจนานุกรมภาพสำหรับเด็กจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เล่มแรกนะคะ พจนานุกรมภาพสำหรับเด็กตอน Me My Family and My Home ภายในเล่มจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกาย ครอบครัว บ้าน และการใช้ชีวิตประจำวันสำหรับเด็กๆค่ะ เล่มที่ สอง พจนานุกรมภาพสำหรับเด็กตอน Going to Town ภายในเล่มจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการเข้าไปเที่ยวในตัวเมือง เด็กๆจะได้เจอกับตึกสูงใหญ่ และสถานที่สำคัญสำคัญอีกมากมายค่ะ เล่มที่ สาม พจนานุกรมภาพสำหรับเด็กตอนไปเที่ยวกันในวันหยุด ภายในเล่มจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมคำอ่านและคำแปลภาษาไทย เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆกันในวันหยุด เช่น สวนสัตว์ ทะเล และสถานที่ต่างๆอีกมากมายค่ะ มาต่อกันที่เล่มสุดท้ายนะคะ พจนานุกรมภาพสำหรับเด็กตอนสัตว์น้อยน่ารัก ภายในเล่มนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า สัตว์ปีก และอวัยวะของสัตว์ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ พจนานุกรมภาพสำหรับเด็กเป็นหนังสือบอร์ดบุ๊กที่แข็งแรงและทน ภาพประกอบภายในเล่มมีสีสันสวยงามค่ะ ทำให้น้องๆจำคำศัพท์ได้ง่ายยิ่งขึ้น และถ้าผู้ปกครองคนไหนอยากให้ลูกน้อยเก่งภาษาอังกฤษ อย่าลืมหนังสือคำศัพท์พจนานุกรมภาพสำหรับเด็กนะคะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราตามช่องทางข้างล่างนี้ และสามารถสั่งซื้อหนังสือได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Serazu ดอท คอม และคลิปหน้าพี่มินจะมาแนะนำหนังสืออะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้พี่มินบุ๊กต้องแชร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย